สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาเปลี่ยนกระถางต้นนี้นะครับ พอดีใบเขาท่วมท่วมกระถางแล้วอะแล้วก็จะมาเปลี่ยน ก็เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าในดินนะครับใส่อะไรบ้าง นี่ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ ไม่มีชื่อนะ ในดินก็จะเป็นดินร่วนนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นใบก้ามปู แล้วก็ที่เสริมไปนิดนึงก็จะใส่เป็นเหมือนมูลขี้วัวครับ ก็คือมูลสัตว์ แต่ว่าจะใช้เป็นมูลขี้วัว แต่ว่าเป็นมูลขี้วัวที่ไม่ได้แบบขี้วัวสดนะ เป็นขี้วัวที่แบบมันแห้งแล้ว แล้วก็นานๆแล้วครับ แล้วก็เอามาผสมน้ำแล้วก็ละลายน้ำเสร็จแล้วก็เอาน้ำมาเทลงไปในดิน แล้วก็คนคนคนที่เราผสมเนี่ยครับ ก็คือจะใช้แค่นั้นจริง ๆ มันจะทำให้ก้านไม่ได้ยาวมาก แล้วก็ใบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้นะทำให้ก้านแข็งแรงด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้บอนสีของเราเนี่ยโตเร็วมากเลยนะครับ ก็ใครอยากลองให้บอนสีตัวเองโตเร็วก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ใส่ประมาณแค่ไหนก็คือเหมือนเอาละลายน้ำแล้วก็เอาน้ำเทใส่ไปในดินแล้วก็ผสมไปเลยตามความชอบได้เลย แต่ก็พยายามอย่าให้มันมากเกินไปหรือมันน้อยเกินไปอย่างเงี้ยประมาณนั้น เพราะว่าในขี้วัวน่าจะมีไนโตรเจนสูงครับ มันจะมีสารความสดชื่น <laughs> ส่วนในกระถางนะครับ ก็จะเป็นรองด้วยใบก้ามปูเพื่อไม่ให้เวลาเราเทดินลงไปในกระถางเนี่ย แล้วดินมันร่วงลงไปมันก็จะทำอย่างนี้ประมาณนี้ครับ ส่วนดินของตัวนั้นน่ะมันเป็นดินเก่าที่มันยังไม่ได้เสื่อมสภาพมากนะครับ แต่แค่ต้นมันโตเร็วเราก็เลยอยากเปลี่ยนกระถางก็เลยไม่จำเป็นจะต้องล้างดินออก เพราะว่าดินมันไม่ได้แข็งนะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราจะเปลี่ยนกระถางแล้วดินมันแข็ง ก็ค่อยล้างดินออกให้เหลือแต่หัวแต่รากแล้วก็มาใส่ในกระถางที่เราจะเปลี่ยนแค่นั้นแหละครับ เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ฝนจะตกอีกแล้วทุกคน นั่นฟ้าลั่นมาแล้ว สวยมากต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับ นี่ ยังไม่มีแบ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะเห็นไหมทุกคนเห็นดินเห็นกระถางไหมว่ามันแบบมันร่วนนะ มันไม่ได้แบบว่าแน่นอะไรมาก ก็จะปลูกไปทั้งอย่างนี้เลย ยังไม่เสื่อมโอเคเนาะแล้วก็เอาดินใส่รอบๆ ง่ายๆแค่นี้เอง ก็เดี๋ยวเขาก็จะโตนะครับ โตขึ้นเลยแหละอันนี้เป็นกระถางประมาณ10 นิ้วครับ กระถาง10 นิ้วเฮ้ยลมอย่าพัด ลมอย่าพัดแรงเวลาปลูกเสร็จเนี่ยครับ ก็รดน้ำก่อนนะครับ ก่อนจะเอาไปเข้าตู้นะ เพราะว่าดินเขาจะได้แบบว่ามีความชื้นเท่ากันนะครับ เดี๋ยวรากมันไปเจอดินแห้งแล้วมันจะไอ้นี่มันจะไม่เดิน ง่ายมากเลยนะครับ เลี้ยงบอนสี สามารถเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เขาปรับสภาพสักนิดนึง เหมือนใบนี้ปรับสภาพไม่ได้ แต่เดี๋ยวใบถัดไปเขาจะปรับสภาพได้เองนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเลี้ยงนอกตู้นะครับ พวกประเภทบอนสีนะ แต่ว่าเลี้ยงนอกตู้ มันก็แข็งแรง แต่ความสวยก็จะต่างกันกับเลี้ยงในตู้ เลี้ยงในตู้สวยจริงแหละ แต่ความแข็งแรงมันก็ต่างกันเหมือนกัน ต้องปรับสภาพ ทั้งสองอย่าง เสร็จแล้ว ขออนุญาต จัดแจงเกี่ยวกับองค์ประกอบนิดนึง ไม่ได้กดนะครับ ตอนนี้ จะขยับมันเฉยๆ โอเค เสร็จแล้วครับ ไม้เมล็ด เปลี่ยนกระถางง่ายนิดเดียวเองอะ แค่นี้เลย ถ้าของใครใบที่มันแบบ ไม่ ใบล้มๆหน่อยนึงอะก็หาอะไรค้ำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบะออก แล้วก็ต้องตั้งพุ่มใหม่ แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดก้านยาวๆเขาจะตัดใบทิ้งหมดเลย แล้วก็ให้มันตั้งกอใหม่นะครับ ฝนมาแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวเอาน้องไปไว้ ในตู้กันดีกว่า นะครับ ตอนนี้ย้ายตู้มาอยู่ฝั่งนี้หมดแล้วครับ ประมาณนี้ ขออนุญาตทุลักทุเลนิดนึง <laughs> นี่เดี๋ยวใบใหม่ขึ้นมา โอเค ต้องหันฝั่งนี้ เรียบร้อย รดน้ำก่อน ให้ดินมันซึมลงไปที่รากครับ เป็นคนรักต้นไม้มากเลยครับ มัน <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่กล้าจับแรงทนุถนอมนิดนึง โอเค เรียบร้อย สวยเลยใช่ไหม นี่แหละครับ ลูกไม้ เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้ว ชอบจังเลยอะ ชอบใบกลม เป็นคนชอบใบกลม มีใครชอบใบกลมบ้างครับ หรือว่าชอบทุกใบ <laughs> อันนี้ก็คือตู้ที่พยายามจะเลี้ยงน้องให้น้องสวย แล้วก็จะเก็บไว้ตั้งแม่นะครับ น้องพวกนี้ อันนั้นก็เพิ่งเปลี่ยนไป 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 อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวจะเปลี่ยนละ อันนี้เปลี่ยนไปแล้วประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งใบใหม่มาละ โอเคทุกคน ฝนจะตกแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เหมือนมาพูดคุยมาให้ดูหน้าไม้เฉยๆนะครับ นี่ฝนจะตกแล้ว ดูสภาพ บ๊ายบายครับ